สู้ชีวิตนะครับ ดูดีครับกว่าจะได้เงิน ยี่สิบ บาท กว่าจะได้เงิน หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาทใช้เวลาใช้ระยะทาง ห้า กิโลอย่างต่ำยี่สิบ บาทต้องรอดูครับตื่นตั้งมาตั้งแต่ตีหนึ่งเพื่อมารอลูกค้าตีสี่ ต้องมาลุ้นเงิน หนึ่งร้อย บาทเพื่อจะปั่นนะครับหนึ่งร้อย บาทเพื่อจะปั่น นะครับ วันนี้ผมจอนนี่มือปราบ ผมไม่ได้รวยเด้อบอกตรงๆผมไม่ได้รวย แต่ผมกับพ่อมี่เพื่อที่จะให้กำลังใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพื่อจะเติมเต็มความสุขเติมเต็มรอยยิ้มของสังคมด้วยกันนะไม่ใช่ว่ารวยนะครับ แต่วันนี้ผมเห็นน้าแกพี่แกนะครับนั่งอยู่ทั้งสามล้อนี่คืออาชีพของคนต่อสู้นะครับ
ครับว่า
อาชีพของคนที่สู้ชีวิต กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทไม่ใช่มาด้วยความยากเอ่อด้วยความง่ายเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับ เอาองสีนะครับ หน้า
ครับ
หน้าซื้อเลนซื้อหยาง
ชื่อถวิลศรีพ่อครับ
สวินสีพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุหกสิบเอ็ดปี
หกสิบเอ็ดปี
ครับ